สวัสดีนะครับ เจอกันในนามของเพจ Project หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Traveler Diary นะครับ วันนี้เราก็มีทริปการเดินทางไปยัง สุดเหนือแดนสยามนะครับ นี้มาแวะ พักรถ ห้าสิบ กิโลแรก ก็คือบอกกับ ไอ้บูว่า ถ้าไม่ไหวให้พังเลย แต่ถ้า เลย ห้าสิบ กิโลเมตรไปแล้วเนี่ย จะไม่มี โอกาสกลับตัว ต้องลุยให้จบ นี่ ใส่หมวกเตรียมพร้อม มนุษย์ผู้ ตื่นเป็นหลับ เอ้ย อะไรวะ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินนะครับ มนุษย์ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ วันนี้วันแรกเดี๋ยวเราไปนอนกันที่แพร่ เดี๋ยวไปดูว่าที่พักจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ติดตามชมกันเลย ไป ลุย
สิงห์บุรีเวลาประมาณหกโมง เจ็ดโมงหน่อยๆเข้าชัยนาท นี่เราก็มาแวะพักรถในปั๊มนะครับ หลังจากวิ่งมาได้ร้อยกว่ากิโล คนออกเดินทางค่อนข้างเยอะนะครับ ไอ้บูไอ้บู จอดพักอยู่ เครื่องร้อน เดี๋ยวไปลุยกันต่อ เก้าโมงนิดๆถึงคอนวันแล้ว สิบเอ็ดโมงที่พิจิตร เข้าอุตรดิตถ์บ่ายสองครึ่ง เมื่อเราเข้าจังหวัดอุตรดิตถ์มาแล้วนะครับ ก็จะ พบกับ พื้นที่สีเขียวมากขึ้น แล้วก็อากาศก็จะเย็นลง แล้วก็มีฝนลงโปรยปลาย เป็นบางช่วง
ตอนนี้เราใกล้จะถึงแพร่แล้ว อีกประมาณ ห้าสิบหก โลถึงแพร่ ก็ที่พักใกล้ๆกัน แต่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  นู่น คุณฝนเข้ามาต้อนรับอยู่ ต้องเปลี่ยนชุดกันฝนกันละ ต้องมีไอเทม ของ สายแว้น แต่เหมือนจะ แต่เหมือนจะโล่งแล้วนะดูดิ พอจอดจะใส่ชุดปุ๊บโล่งเลยทางนู้น หรือว่ามันหยุดแล้ว เอาไงดีวะ เอาไงดีอะ ว่าไง
เราถือกล้องไปเดียวไม่ดี
ใส่ไม่ใส่ เหลืออีกห้าสิบกว่าโลน่าจะอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงที่พัก
จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียว สลับกับภูเขา ดูเมฆฝนนั่นสิ ออกมาต้อนรับเราอีกแล้ว เห็นสายฝนลงเป็นสาย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า จำกัดความเร็วที่ไม่เกิน หนึ่งร้อย นะครับ เพื่อความปลอดภัย และเป็นหลักการรักษาเครื่องยนต์ วิวสองข้างทางมันสวยจริงๆ อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเอง ขี่รถเล็กซีซีน้อยก็ต้องเผื่อเวลากันนิดนึงนะครับ ตัวผมเองเวลาเดินทาง จะตีระยะทางในหนึ่งชั่วโมงได้ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ผมจะตีเวลาเผื่อไว้ตลอด จะได้ไม่ต้องมาเค้นเรื่องความเร็วกับเครื่องยนต์มากนัก และจะได้มีเวลาดูวิวข้างทางไปด้วย
โอ้โห จะหม้อกู สิบกว่าโลเหอะโลแล้ว นี่จะเป็นทางลงเขาพึงจังหวัดแพร่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงครึ่งแล้ว รถไหลมา แบบนึบนับอะ ดูยาวไปถึงนู่น แล้วเมื่อกี้ฝนตกด้วย โอ้โห เละเทะทั้งหมด มาถึงตรงนี้ไม่มีฝนสักเม็ด โอ้โห สุดจริง
ที่เราเห็นรถติดเมื่อกี้อาจจะเป็นเพราะตรงนี้เขาทำทางนะครับ มาสามเลนแล้วบีบเหลือหนึ่งเลน เพราะว่า น่าจะขยายทางเพิ่ม ใครผ่านตรงนี้ก็ใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้ามาเร็วแล้วไม่ได้สังเกตอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ หน้าประตูเมือง แพร่นั่นเอง ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงสิบห้านาทีเราวิ่งกันมาสิบสองชั่วโมง เมื่อกี้ตรงทางลงอะไรนะ ทางลงอะไรตรงนู้นอ่ะ เขาอะไรนะ ที่รถติดติดอ่ะ จะมีทางลงตรงนู้นอ่ะจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว โหรถโคตรติดเลย แล้วฝนตกด้วย พอฝนตกเราใส่ชุดกันฝนจากตีนเขาปุ๊บพอขึ้นถึงยอดเขาที่สูงที่สุด ฝนหยุด หัวจะปวด ตอนนี้เราอยู่กันที่ หน้าประตูเมืองแพร่แล้ว เดี๋ยวอีกยี่สิบสามกิโลเราจะเข้าที่พัก เดี๋ยวไปดูที่พักกันว่าเป็นไง ตอนนี้ บนถนนรถ แออัดมาก รถเยอะมาก ช่วงเส้นเขาอะไรวะ เขาอะไรนะ เขาพึง เออ เขาพึง ตรงเขาพึง มันจะมี อ่าเรียกว่าเป็นการทำถนนขยายเลนอยู่ตรงนั้นก็จะทำให้รถติดค่อนข้างเยอะพอสมควร วันนี้ก็เห็นพวก อ่ากลุ่มมอเตอร์ไซค์ก็ขี่มาขึ้นเหนือกันค่อนข้างเยอะอันนี้ส่วนตัวผมก็เพิ่งจะมาที่ภาคเหนือเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็ตื่นตาตื่นใจกับวิวทิวทัศน์สองข้างทางนะ มันเป็นอะไรที่เขียวมากแล้วฝนตกนี่แบบโอ้โหชุ่มฉ่ำเลยอ่ะ แล้วพอใส่เสื้อกันฝนแล้วฝนก็หยุดเออสุดจริง เป็นอะไรที่สุดจริงไอ้เจ้าบู ตอนนี้ เครื่องร้อนก็ยังร้อนอยู่แต่ก็พอวิ่งได้เราควบคุมความเร็วอยู่ที่เก้าสิบ ไม่ให้เกินร้อยก็วิ่งเก้าสิบร้อยไม่เกินร้อยประมาณนี้ ก็ไปเรื่อยๆจอดพักเติมน้ำมันนู่นนี่เรื่อยๆเรื่องราว วันนี้มันมีหลายเหตุการณ์เราไปกินนู่นกินนี่แล้วก็ไปเจอคนข้างทางอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นเรื่องราวที่ดีถ้าเราไม่เดินทางก็คง ไม่เจอเรื่องราวเหล่านี้เดี๋ยวไว้จะมาเล่าให้ฟังว่าเจออะไรเป็นใครบ้างแล้วก็ยังไง โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไปที่พักกันก่อน เย้ เราวันนี้เราวิ่งมาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบกิโลจาก กรุงเทพกี่กิโลนะ กี่กิโล
ยี่สิบสามถึงที่พัก
ไม่ใช่จากกรุงเทพ
ห้าร้อยสามสิบ
เออวันนี้เราวิ่งเยอะสุดของทริปนี้ละห้าร้อยสามสิบโลเป็นวันแรกเปิดหัวเลย ซึ่งเป็นเป็นเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดในในการเดินทางครั้งนี้เปิดหัววันแรกคือลุยกัน สิบสองชั่วโมงพอดีเมื่อเช้าเราออกมาประมาณตีสี่กว่าๆก็จอด นู่นนี่ประมาณสิบสองชั่วโมงก็วิ่งมาเรื่อยๆ ถึงห้าโมงละ ฝนตั้งเขาอีกแล้วฝั่งนู้นแต่ไม่เป็นไรจะถึงที่พักละ ไปเดี๋ยวไปดูว่าที่พักจะเป็นยังไงเดี๋ยว ไปดูกัน ล็อบบี้ด้านล่างที่พนักงานต้อนรับ ของโรงแรม ทาริตอาร์ต บรรยากาศรอบๆก็จะ ประมาณนี้ก็มีที่จอดรถยนต์ให้อยู่ด้านหน้า แล้วก็มอไซค์ มอไซค์ก็ มอไซค์ก็มีที่จอดอยู่ด้านข้างนะครับข้างๆโรงแรมมีที่จอดจอดได้ มีที่จอดรถยนต์ ด้านในก็ ประมาณนี้ นี่ก็เป็น ที่พัก ทาริตอาร์ตในอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ จะมีทีวีมีแอร์ นี่เราเก็บของเข้ามาหมดละห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น คืนละเท่าไหร่นะ
หกเก้าเก้าโปรโมชั่น
หก เราจองในราคาโปรโมชั่นหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
รวมอาหาร
รวมอาหารเช้า ก็ประมาณนี้
เย็นนี้นะครับ ในจังหวัดแพร่เราก็อยู่ที่ร้านแจ่วฮ้อน ชื่อร้านว่า ก้องเงิน ในภาษาภาคเหนือเหมือน แปลว่าแบบโกยเงินเข้าร้านอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เมื่อกี้ลองถามพี่ พี่ที่ทำงานที่นี่ก็ประมาณนี้ก้องเงิน ก้องเงินแจ่วฮ้อน นี่เราสั่งเป็นแจ่วฮ้อนชุดใหญ่มา จะมีรวมๆมาจริงๆมีเนื้อด้วยแต่ว่าพรุ่งนี้เขาไม่กินเนื้อก็เลยไม่เอา มีผักถาดใหญ่ประมาณนี้แล้วก็หม้อดิน น้ำจิ้มจะมีอยู่สอง สองอย่าง สงสัยจะหิว นี่บรรยากาศโดยรอบก็ ดีนะ ชิลๆดิบรรยากาศโดยรอบ อ่ะยังไม่ได้กิน กำลังต้ม เยอะอยู่นะ ชุดละร้อยเก้าสิบเก้าเองเป็นไง เออ นี่ นี่น้ำจิ้มหวาน แอบ แอบชิมแล้วแม่ง ทีเด็ดอยู่ น้ำจิ้มอร่อยเห็นไหมเนี่ย นี่เป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนแซ่บอีกเหมือนกันอืมวันนี้เรื่องราวคงประมาณเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดินทางจากจังหวัดแพร่ไปยังเชียงรายระยะทางประมาณสามร้อยกว่ากิโลเดี๋ยวไปดูว่าเชียงรายมีอะไร จังหวัดแพร่วันนี้คงกินเสร็จคงเข้านอนพักผ่อนก่อนเพราะว่าวันนี้วิ่งระยะทางมายาวมากห้าร้อยกว่ากิโลเจอกันพรุ่งนี้เช้า